สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพข่าวทะลุไมค์ วันนี้บุรวีก็มานั่งกับปุ๊กลุกอยู่เหมือนเดิมเหมือนเคย รายการข่าวทะลุไมค์วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้เป็นวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 6 ปีขานครับอ้าว เลขเข้ามาเลขเข้ามาเลขเข้ามา ข่าวร้อนๆมาฟังการวิเคราะห์เจาะข่าวและเจาะลึกเข้าไปวงใน คือท่านก็รู้กันอยู่แล้ว เพราะข่าวนี้มันกระเจิงกระจุยตั้งแต่2วันที่ผ่านมานั่นก็คือการ แจกกล้วยสสคนละ30 ล้านเพื่อล้มประยุทธ์ กล้วยมันแจกหรือยัง ยังไม่แจกเงินยังไม่แจกครับ มันยังไม่ถึงเวลานั้นท่านผู้ชม แต่คนที่เอามาตีปี๊บป้งปังป้งปังป้งปังเนี่ยกลายเป็นไตรรงค์วงไตรรงค์ธงสามสีครับ ดร.ไตรรงค์ธงสามสีออกมากระจายข่าวนี้ คนอย่างไตรรงค์ไม่ใช่คนหิวแสงท่านผู้ชม ไม่มีข้อมูลอีไม่พูดครับ ไม่ใช่คนหิวแสง และนานๆจะพูดที นานๆจะพูดที อีพรรคนี้ออกมาบ่อยตั้งแต่เรื่องวิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์เพราะ มีหลายคนลาออกจากพรรคเกิดความแตกแยกสามัคคีดร.ธงสามสีก็ออกมาพูดเรื่องนี้ แล้วมาอีกทีก็เป็นที่ฮือฮามา2วันที่ผ่านมา คนแฉคือไตรรงค์ธงสามสี ฉะนั้นประยุทธ์บอกว่าต้องหาตัวมาดูสิใครแจกเงินใครอะไรยังไงคือแจกเงินน่ะมันผิดแล้ว แจกเงินแจกกล้วยเนี่ยมันผิด อะไรก็ผิดทั้งนั้นแหละครับ เพื่อที่จะล้มนายกรัฐมนตรี มันผิดอยู่แล้ว นะ แต่ เวลาเนี้ย ผมเข้าใจว่ามันยังไม่ถึงเวลานั้น แต่นี่เป็นระฆังยกแรกที่เขาเตือนเท่านั้นแหละครับ นายกประยุทธ์ เขาเตือนว่าท่านจะต้อง ระวังตัวนี่ฝ่ายเดียวกันนะ ไตรรงค์ธงสามสีนี่ฝ่ายเดียวกันนายกคือฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายประชาธิปัตย์ เขาออกมาแฉบอกว่าจะจ่ายคนละ30 ล้าน โหวตไม่ไว้วางใจล้มรัฐบาล ข่าวนี้มันมาจากโพสต์ของ นายไตรรงค์สุวรรณคีรีอดีตรองนายกสมัย พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เรื่องปืน vs กล้วย สรุปว่าสิ่งที่ผมสืบทราบมามีการต่อรองราคากันระหว่าง5ล้านถึง10ล้านบาทต่อคน เพื่อให้สสจำนวนหนึ่งยกมือไม่ไว้วางใจเพื่อล้มรัฐบาล ในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า หรืออาจจะกระทำการก่อนหน้าในการพิจารณาไม่ผ่านพรบงบประมาณแผ่นดินของรัฐบาลก็ได้ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ธงสามสีเขาก็เลยบอกว่าก็แสดงว่าระบบการเมืองไทย ได้พัฒนามาถึงขั้นเลวร้าย ที่อาจจะเรียกได้ว่าบัดซบที่สุด บัดซบที่สุดแล้วนะครับ ก่อนที่จะระบุปิดท้ายว่าความเห็นที่ลงใน Facebook เป็นความเห็นส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์แต่อย่างใด แต่มันเป็นความเห็นของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองถือว่าดร.ไตรรงค์นี่ ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งในบ้านเมือง เป็นนักการเมืองคุณภาพเคยเป็นอาจารย์สอนหนังสือที่ธรรมศาสตร์ และก็เป็นสสหลายสมัยเป็นรัฐมนตรีสมัยป๋าเปรมก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงฉะนั้นใครๆก็รู้จักดร.ไตรรงค์ และก็ดร.ไตรรงค์เป็นคนไม่ใช่คนหิวแสงที่มาตีระฆังงางเงงเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจสร้างชื่อเสียงกับตัวเองมันไม่ใช่ เขาเป็นการเตือน เขาเป็นการเตือนพวกเดียวกันพวกของเขานั่นแหละก็คือประยุทธ์ ทีนี้ เมื่อข่าวนี้มันออกไป ประยุทธ์เขาก็บอกขอหลักฐานสสล้มนายกหน่อย ไอ้หลักฐานมันไม่มีหรอกนายกเพราะเวลานี้มันยังไม่ล้ม เป็นการเตรียมการ ถามว่าเตรียมการยังไงเงินน่ะเขามี เงินน่ะเขามีแต่อย่าไปมองซีกฝ่ายค้านฝ่ายเดียว นะมันต้องมาจากเนื้อใน ทีนี้เนื้อในเนี่ยถือดาบคนละเล่มอยู่แล้วรับลวงพรางอยู่แล้ว พรรครัฐบาลที่มันจะล้มได้เนี่ยไม่เคยมีฝ่ายค้านจะล้มรัฐบาลได้เลย ถ้าฝ่ายรัฐบาลไม่ร่วมมือ ท่านจำผมไว้ ถ้าฝ่ายรัฐบาลไม่ร่วมมือ ทีนี้พอเปิดสภาวันที่20กว่าเนี่ย มันก็จะต้องมีญัตติ อีกหลายเรื่องเข้าไป โดยเฉพาะญัตติเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เขาเรียกกฎหมายลูกเนี่ย เข้าไปตอนนี้ ไม่มีใครล้มหรอกครับเพราะอยากจะได้กฎหมาย อยากจะได้กฎหมาย ที่มาสนับสนุนเอื้อประโยชน์ให้กับพรรค โดยเฉพาะพรรคที่แลนสไลด์ กับพรรคใหญ่ๆที่จะต้องได้บัตร2ใบและก็ต้องเอา100ไปหารผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะ แต่ถ้าเอา500ไปหาร ไอ้พรรคใหญ่พรรคนั้นน่ะ จะเป็นพรรคที่ ไม่ได้สสบัญชีรายชื่อ เพราะมันไปติด overhang ครับ มันเกินมันได้เสียงเกินไปแล้วมันก็เลยไม่ได้เขาเรียกว่าติด overhang เหมือนกับการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 ฉะนั้นตรงเนี้ย ในสภาช่วงเนี้ย ที่เขาเปิด ประชุมกฎหมายลูกเนี่ยจะไม่มีใครล้ม ทีนี้เรื่องของกฎหมายงบประมาณ ก็ยังไม่อยากมีให้ใครมาล้ม เพราะมันเป็นผลประโยชน์ของประชาชน ถ้าใครล้มงบประมาณ ก็โดนประชาชนด่า เพราะรัฐจะต้องใช้งบประมาณไปบริหารประเทศ นอกจากใช้งบประมาณไปบริหารประเทศแล้วยังมีเบี้ยใบ้ลายทางของพวกนักการเมืองต่างๆเข้าไปกินเข้าไปเกาะ ยังมีอยู่ พวกนกกระจีบนกกระจอกครับท่านผู้ชม นกกระจิบนกกระจอกยังเข้าไปเกาะอยู่ แล้วมันก็เป็น อาหารอันโอชะของผู้ที่เข้ามาเล่นการเมือง เพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ ฉะนั้น ไอ้กฎหมายที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันยังไม่ถึงวันที่จะล้ม วันที่จะล้มก็คืออภิปรายซักฟอกนายก <coughs> เมื่อเรื่องอื่นเสร็จสมอารมณ์หมายแล้ว เอาละทีนี้นายกเจอแล้ว ดาบนั้นจะคืนสนองหรือเปล่า <coughs> ดาบนั้นจะคืนสนองหรือเปล่า เพราะ ประยุทธ์ เคยทำอะไรไว้ ตอนที่ถูกซักฟอกเมื่อปีก่อน ถูกซักฟอกเมื่อปีก่อน ถ้าไม่มีกล้วยที่เข็นใส่รถเข็นมา เข้าสภาแล้วก็มีการอ้างว่า นั่นเป็นเอกสาร แต่มีการร้องเรียนไปที่ประธานรัฐสภาคือนายชวนหลีกภัยว่ามีการใช้เงินมาซื้อสสในสภา นายชวนก็สั่งสภาตรวจสอบ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาบอกเฮ้ยกล้องวงจรมันปิดมันเสียกล้องวงจรปิดมันเสียนู่นนี่นั่นนั้นสรุปแล้วไม่ผิด นี่จับไม่ได้ จับใครไม่ได้จริงไม่จริงเราไม่รู้แต่เขาบอกมันไม่จริง แต่กระนั้น นายกรัฐมนตรีก็ชนะโหวตไปเพียงเฉียดฉิว และแพ้คนที่ชื่อลุงป้อมด้วย คะแนนเสียงโหวตคราวนั้นแพ้ลุงป้อมครับ ฉะนั้นสร้างความเจ็บใจไหมผมไม่รู้เรื่องนี้ไปคิดกันเอาเองก็แล้วกัน คนเป็นนายกแต่ได้คะแนนต่ำกว่ารองนายก ฉะนั้น การซักฟอกรัฐบาลเอาถัดมาเมื่อคราวที่ผ่านมานั่นก็เป็นการซักฟอกที่ไม่ลงมติ มันก็ไม่มีปัญหาด่าฟรี ด่าฟรีประยุทธ์ก็สู้เขาเป็นนักสู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาอยู่แล้วนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาและนักสู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา นะเขาก็สู้ เขาก็สู้แต่ คราวถัดไปเนี่ยมันจะหนักหนาสาหัส ผมย้อนให้ท่านผู้ชมได้ฟัง หลังการเลือกตั้งปี 62 เนี่ย คุณประยุทธ์ เป็นรัฐบาล รัฐาธิปัตย์ตั้งแต่ยึดอำนาจมา พอปี 62 มีการ เลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 60 เลือกมาแล้ว รัฐบาลยังเสียงปริ่มน้ำครับ ยังเสียงปริ่มน้ำทั้งที่ไม่ได้เสียงข้างมากนะ เสียงข้างมากคือเพื่อไทย คนที่จะได้เป็นนายกคือคุณหญิงสุดารัตน์ แต่อีกฝากหนึ่งเสียสัตย์เพื่อชาติพรรคไหนไม่รู้ไปคิดกันเอาเองก็แล้วกันเสียสัตย์เพื่อชาติมารวมกลุ่มกันเพื่อหนุน ทายาทอสูรเอ้ยไม่ใช่ทายาทเผด็จการ ขึ้นมาสถาปนาขึ้นมาเป็นนายก พอมาเป็นนายกมือไม่ถึง จนพี่น้องเดือดร้อนกันทั้งบ้านทั้งเมืองเวลานี้ กระนั้นตอนตั้งรัฐบาลใหม่ๆเสียงก็ปริ่มน้ำก่อนเสียงจะปริ่มน้ำถ้าไม่มีสูตรพิสดาร ผมเรียกว่าสูตรจับฉ่ายเพราะว่าเหมือนกับต้มจับฉ่ายเคยกินไหม มันใส่หมูใส่เต้าหู้ใส่ผักใส่นู่นต้มจับฉ่ายเหมือนกัน นะเสร็จแล้วก็มีคนคิดสูตรพิสดารว่าจะต้อง จัดสรรปันส่วนสูตรผสม เข้าใจคิด แล้วก็ตัด คะแนนเสียงของพรรคที่มันได้ ไม่ได้ overhang เลยไม่ได้เกินเลยสสเขตเขาได้แค่30คน คือพรรคอนาคตใหม่สสบัญชีรายชื่อเนี่ย มันได้มาถึง57คนนะครับ มันจะต้องเป็น เท่าไหร่87คนสสต้องได้87คนสสเขตมันได้แน่นอนแล้ว30คนแต่บัญชีรายชื่อได้57คน ตัดเข้าไป7คน ไอ้7คนที่ถูกตัดคะแนนมันถึงไหมคะแนนมันถึง คือคะแนนพึงมี 71,000 โดยประมาณ 71,000 โดยประมาณตัดทิ้งน้ำหมด สรุปแล้ว 5-6 แสนคะแนนจากทั่วประเทศนะถูกตัดทิ้ง ไอ้ผมก็โดนด้วย นั่นคือสูตรจับฉ่ายที่เขาทำเพื่อ เอามาหนุนรัฐบาล กระนั้นก็ตามรัฐบาลยังได้เสียงปริ่มน้ำเอามา7เสียงแล้วเอาไปแจกไอ้พรรคเล็กๆที่ได้ 40,000 50,000 เนี่ย แล้วเสียงก็ยังปริ่มน้ำได้250กว่าเสียงเท่านั้นเอง มันมีอะไรช่วยล่ะครับท่านผู้ชม มันมีงูเห่าช่วยไง งูเห่ายุบพรรคอนาคตใหม่เขางูเห่าก็เพ่นพ่านเพ่นพ่านเพ่นพ่านตอนนี้ใครเป็นเจ้าของงูเห่า ใครเป็นเจ้าของฟาร์มนี้ นั่นแหละครับคิดให้ดีก็แล้วกัน และถ้า เปิดอภิปรายซักฟอกประยุทธ์ อะไรจะเกิดขึ้น หนึ่งยุบสภาไม่ได้ ลุงป้อมได้เป็นรักษาการนายกแน่นอนถ้าคุณประยุทธ์คว่ำกลางสภา แต่จะเป็นได้แค่7วันแล้วก็สวดเลย ได้แค่7วันแล้วก็สวดเลย ฉะนั้นคนที่จะโผล่มาเนี่ย คนนอกเข้ามายากมันจะต้องใช้เสียงถึง500เสียงอย่างที่วิษณุเครืองามบอก ฉะนั้นมันค่อนข้างยากแต่รักษาการเนี่ยเป็นครับแค่7วันเหมือนกับประยุทธ์ไปต่างประเทศป้อมก็รักษาการอย่างเงี้ยคุณได้เป็นแค่นายกรักษาการหรือนายกเงาหรือนายกป้ายก็ได้แต่ขึ้นป้ายแค่นั้นนะ ทีนี้นายกตัวจริง นายกตัวจริงต้องเป็นนายกในบัญชีรายชื่อ ที่ยื่นไว้ตอนเลือกตั้งเมื่อปี 2562 มีใครครับ มีใคร พรรคอนาคตใหม่ล้มไปแล้วไม่ต้องมาพูดถึง นะคุณธนาธรถูกตัดสิทธิ์ไป10 ปี คนที่เต็งหามเวลานี้เขาชื่ออนุทินชาญวีรกุล นี่แหละครับจะเป็นนายกตัวจริง ในบัญชีพรรคการเมือง ถามว่าประชาธิปัตย์ล่ะประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ยังฟัดกันไม่จบพรรคจุ๋มแอนจูไอ้จิ๋มแอนจูยังซัดกันไม่จบ อภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้ว ฉะนั้นจุลินทร์จะหนุนไหม นี่ตรงนี้น่าคิด นะจะกลับมาเป็นนายกอีกได้ไหมอันนี้สองคนแล้ว นะ สองคน ฉะนั้น คนที่จะเป็นนายกเนี่ยมันจะต้องมาจากพรรคการเมืองที่มีสส 5% ของรัฐสภาของสภาผู้แทนราษฎร 5% ของ500 คน ก็คือ25 คน เสียดายพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท เสียดาย เพราะเป็นคนซื่อตรงเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนโผงผางเป็นคนทุจริตฟันเรียบหมดเราอยากได้คนอย่างนี้ไง แต่เวลานี้บารมียังไม่ได้ครับ เพราะพรรคได้เสียงแค่10 กว่าเสียงเท่านั้น อันนั้นคือซีกฝ่ายค้าน ทีนี้ซีกฝ่ายค้านก็มีคุณชัยเกษมเหลือโดเดอยู่คนเดียวนอกนั้นเขาออกไปตั้งพรรคกันใหม่หมดแล้ว คุณชัยเกษมเหมาะจะเป็นนายกไหมเหมาะครับ นี่ในบัญชีรายชื่อนะที่จะเป็นนายกเหมาะ ความรู้ความสามารถเป็นอดีตอัยการสูงสุด แล้วก็เป็นสสมาในพรรคเข้ามาทำงานกับพรรคเพื่อไทย นะแล้วก็คือประวัติต่างๆก็เป็นประวัติที่ใสสะอาดของคุณชัยเกษม มีเท่านี้ครับท่านผู้ชม มีเท่านี้จริงๆฉะนั้นเมื่อมีเท่านี้แล้วเนี่ย รัฐสภา ร่วมด้วยกับวุฒิสมาชิกอีก250เป็น700กว่าเนี่ย เขาจะเอาไหม จะเอาคนจากบัญชีรายชื่อไหม แต่ถ้าไม่เอาคนจากบัญชีรายชื่อก็ต้องเอาคนจาก คนนอกเข้าไป ทีนี้คนนอก ลุงป้อมก็ไม่ได้เป็นสสแต่ไม่เป็นไร เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้บังคับไว้ ลุงป้อมเป็นนายกจากคนนอกได้ และนายกจากคนนอก จะเป็นใครก็ได้ถ้ารัฐสภาเอา อย่างเช่นพลเอก นะ อดีตผบ.ทบ.คือผบ.แดงอภิรัชต์คงสมพงษ์ อภิรัชต์ก็มาเป็นนายกได้ ถ้ามีการซาวเสียง ในรัฐสภาแล้วยกมือให้ นั่นก็มีการว่าอาจจะคุยกันวงในแล้ว คุณอภิรัชต์ คงสมพงษ์อาจจะมาเป็นนายกขัดตาทัพสักปีหนึ่ง ในช่วงที่จะครบ4 ปีในการเลือกตั้ง ตรงนี้มีโอกาส เพราะ คุณอภิรัชต์เป็นคนที่จงรักภักดี คุณอภิรัชต์ คงสมพงษ์หรือท่านผบ.แดง เป็นคนที่มีความ เขาเรียกอะไรล่ะ จงรักภักดีมีความ ที่จะกระทำงานเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองเขาคิดอย่างนี้นะครับ นะนี่เรามองในมุมกว้างไม่ได้ไปเข้าข้างคนนู้นไม่ได้ไปยืนข้างคนนี้ไม่ได้ไปเชียร์คนนี้ แต่มองในภาพอย่างนี้เขามองเพื่อเปรียบเทียบให้ท่านฟังว่า รัฐสภาสามารถเชิญมาได้ หรืออยากจะเชิญในบุญรวีไปอย่างนี้ก็ได้ แต่มันเรื่องที่ impossible มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่นี่ผมยกตัวอย่างเปรียบเปรยให้ฟัง เขาก็ต้องเอาคนมีชื่อเสียงเอาคนที่สามารถจะนำพาประเทศชาติไปได้และที่สำคัญคือความจงรักภักดี นี่ถ้าสมมุติว่าประยุทธ์มันล้มคว่ำกลางสภานะท่านผู้ชม โอกาสอย่างนี้มันก็เกิดได้ ฉะนั้นวันนี้ จะไปจับมือใครดมมันยังไม่ได้หรอกครับ เตรียมเงินไว้เขามีอยู่แล้ว เขาใช้เงินไม่เยอะ เอาละสูงสุดแค่30 ล้านต่อ1คน10 คนก็300 ล้าน30 คนแค่900 ล้าน ถูกกว่า เลือกตั้งอีกครับ เลือกตั้งพรรคการเมืองใช้เงินมากกว่าพันล้านอีก ล้มประยุทธ์ใช้เงินแค่900 ล้านท่านประยุทธ์ฟังผม แล้วท่านจะได้ระวังตัว ได้ระวังตัว ได้ระวังตัวถ้าถามผมว่าใครผมไม่รู้หรอก ผมไม่รู้หรอกแต่นี่เป็นการวิเคราะห์ของสื่อเป็นการวิเคราะห์ของผม แล้วอย่าประมาทเพราะท่านเดินโดนมาครั้งหนึ่งแล้วไง ท่านโดนมาครั้งแล้วแล้วไม่ต้องมาถามแล้ว ไม่ต้องมาถามแล้วว่าขอหลักฐานหน่อยซื้อสสล้มนายก ทีนี้สื่อไปถามลุงป้อมพลเอกประวิตรลุงป้อมไม่ตอบอะ ที่มีการหนุนนั่งนายก โฆษกรัฐบาลให้สั่งทุกพรรครัฐบาลตรวจสอบข่าวนี้ ก็ตรวจสอบจากไตรรงค์คงได้ข่าวมานะและไอ้คนบอกไม่มีข่าวเมินข่าวซื้อสสล้มนายก เนี่ยแหละคนนี้ดูให้ดีก็แล้วกันดูบทบาทคนนี้ให้ดีก็แล้วกัน ปากกระจายคนละอย่างหรือเปล่าใครไม่รู้ไปดูให้ดีก็แล้วกันฉะนั้นรัฐบาลมันจะล้มได้ไม่ต้องไปกลัวฝ่ายค้านฝ่ายค้านไม่มีน้ำยาหรอกเพราะเสียงมันไม่พออยู่แล้ว นะมันก็ต้องเอาจากซีกรัฐบาลซีกรัฐบาลก็30คน กลุ่ม เศรษฐกิจไทยของคุณมนัสเนี่ย ก็ทั้งกลุ่มหรือเปล่าลุงป้อมบอกว่าผมคุมได้เป็นพรรคเราเองก็จบ นะแต่ถ้ามันคุมไม่ได้ไม่ใช่พรรคเราเองเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยลุงป้อมมัน เป็นหัวหน้าพรรคที่มีขานะกระผกกระเพกดอยก็ไม่เป็นไรแต่เขาก็มีพวกของเขามีกลุ่มของเขานายกในขาลอยถ้าลุงป้อมไม่ช่วย นายกก็คว่ำ เอาแค่นั้นพอส่วนพรรคเล็กไม่ต้องไปคำนึงถึงหรอกครับ เขาไม่อยากยุบสภา เพราะยุบแล้วก็ไม่รู้จะกลับมาได้หรือเปล่า ไม่รู้กลับมาได้หรือเปล่าที่เป็นข่าวโกงตั้งตรงตั้งโกงกังเนี่ย ก็คือสส หัวงอกอายุพรรคไปแล้ว คือคิดจะเป็นอะไรล่ะ คิดจะเป็นเฒ่าแก่ คิดจะเป็นพ่อค้าคนกลางติดต่อผมสิผมเป็นพี่ใหญ่ในพรรคเดี๋ยวผมรวมให้นู่นนี่นั่นมันรวมไม่ได้หมดหรอกเพราะมีบางคนเขาก็ไม่เอาด้วยสสเต้ก็ไม่ได้ไปอยู่กลุ่มนั้นนะครับกลุ่มอะไรกลุ่ม16 18 19 20อะไรได้เขาก็ไม่ได้เอาด้วย ฉะนั้น พวกนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรหรอกครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรหรอกเพราะ ยุบไปแล้วเนี่ยตัวเองไปอยู่พรรคไหนพรรคตัวเองจะเอาตัวรอดไหมจะได้กลับมาเป็นสสไหมเรื่องใหญ่ทุกวันนี้เป็นสสอยู่จนครบสมัยไม่ดีเหรอ นะถ้าถามว่าเงินมา ผ้าหลุด <laughs> ภาษาเขาบอกเงินมาผ้าหลุดไง เอา ทีนี้ เรื่องอื่น เรื่องนี้ คือสภาเลือกนายกอยู่แล้วนะมันต้องถ้าสมมุติว่าประยุทธ์คว่ำสภาก็ต้องเลือกนายกแต่สิ่งที่อยากจะบอกกันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ก็คือเรื่องของ เศรษฐกิจความอดอยากปากแห้งของพี่น้องประชาชน จะเอาที่ไหนกิน จะเอาที่ไหนอยู่ เดี๋ยวค่าบ้านค่ารถค่าไฟค่าน้ำประปา สารพัด ลูกหลานต้องกินโรงเรียนก็ใกล้จะเปิดแล้ว ไหนจะต้องมีค่าเทอมไปจ่ายก่อน ค่าเล่าเรียน ไหนจะต้องมีค่าเครื่องแบบค่าหนังสืออะไรจีปาถะ จนเวลานี้มันแพงทั้งแผ่นดิน ตั้งแต่วันที่1มาเนี่ย วันนี้วันที่5 5วันเนี่ย ดีเซลแม่งขึ้นเกือบ5 บาทแล้ว นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชนครับ แพงทั้งแผงแพงทั้งแผ่นดินผักชีโลละเกิน100แล้วเวลานี้หมู200หมู200ไอ้10 ล้อที่ขนส่งสินค้าไปเมืองนู้นเมืองนี้จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ปรับราคาขนส่งแล้วครับท่านผู้ชม ปรับราคาค่าขนส่งแล้ว ดีเซลจ่อลิตรละ35 บาทเบนซินโซฮอล์ขึ้นอีกเมื่อวานก็ขึ้นอีก60 สตางค์ พี่น้องชาวนาโอดข้าวราคาตกครับ ข้าวราคาตกมันก็ตกมานานแล้วล่ะเพราะถูกบีบจากพ่อค้าคนกลาง ส่วนใหญ่ตกก็อยู่พ่อค้าคนกลางข้าวถูกเพราะเขาซื้อมาถูกแต่ข้าวแพงกูก็กำไรเยอะเหมือนกับน้ำมันนั่นแหละอยู่ในสต็อกเก่าทั้งนั้นท่านผู้ชม อยู่ในสต็อกเก่าทั้งนั้น ทีนี้ไอ้แววเศรษฐกิจดีเนี่ยถามว่ามีไหมมันไม่ใช่ดราม่าซะหมด เศรษฐกิจดีมันก็มีเพราะ การท่องเที่ยว ทำให้ดีนะครับมันจะได้เงินกลับประเทศ มันจะได้เงินเข้ามาเพราะเราเคยมีนักท่องเที่ยวมือถึง40 ล้านคน มันมาติดโควิดมาติดนู่นนี่นี่นั่นแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ ถ้ารัฐบาลฉลาดสักหน่อย เปิดให้หมดมึงไม่ต้องมีหรอก Thailand Pass ไอ้ค่าเหยียบแผ่นดงแผ่นดินหานี่มันต้องไม่มี300 บาทเปิดเข้ามาก่อนให้คนเข้ามาใช้ตะตัง ให้ฝรั่งมังค่าตาน้ำข้าวเข้ามาใช้ตัง นะแล้วคนที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยคนจะเข็นรถเข็นขายแม่ค้าข้าวแกงแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าข้าว กล้วยทอดแล้วร้านรวงต่างๆที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวก็อิ่มหมีพรีมันจากการที่เงินมาสะพัดจากการท่องเที่ยว เนี่ยตรงนี้มันจะได้เงินมาฟรีๆ ถ้ารัฐบาลคิด และรีบทำเพราะเวลานี้รอบบ้านเราเนี่ยเขาทำหมดแล้ว เขาทำหมดแล้วเวียดนามสิงคโปร์สปป.ลาว นะกัมพูชาเขาไม่ใส่หน้ากากแล้วครับเขาเอาอย่างสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาโดนศาลสั่งนะเพราะว่าหน้ากาก อนามัยเนี่ยแมสมันไม่สามารถที่จะ ป้องกันโควิดได้คนใส่หน้ากากก็ติดโควิดแต่โควิดเดี๋ยวนี้ ยอดติดเชื้อก็ลดลงยอดตายก็ลดลง เขาก็ไม่ใส่หน้ากากแล้ว เขาไม่บังคับให้ใส่หน้ากากคุณจะใส่ก็ใส่ไป แต่คนใส่มันกลายเป็นตัวตลกนะเพราะส่วนใหญ่เขาไม่ใส่ไอ้คนใส่ก็ตัวตลกขี้กลัวนะ แต่บ้านเรามันยังใส่เหอะผมไม่ได้ยุให้ท่านไม่ใส่ ใส่เหอะนะรัฐบาลมันยังมีกฎหมายบังคับอยู่พระราชบัญญัติสาธารณสุขยังมีอยู่ยังมีกฎหมายพรบฉุกเฉินอยู่เลิกซะนะ เลิกซะนายกไม่ต้องเอาไว้แล้วไม่มีใครเขามาล้มแล้วนอกจากท่านจะถูกล้มในสภาเท่านั้น ไม่มีใครล้มไม่ต้องเอาพรกฉุกเฉินไว้พรบฉุกเฉินนะไม่ต้องเอาไว้ เอาไว้ทำไมมันเกะกะต่างชาติเขาก็รู้ เขาอยากมาให้สบายๆมาแบบชินๆอยากเห็นประเทศไทยนี่กลับไปเหมือนเก่าทั้งธรรมชาตินะทั้งอาหารซึ่งมันอร่อยนวดแผนโบราณนะสินค้าไทย คือไทยเราเนี่ยมันมีเสน่ห์ครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเราได้ผู้นำที่เก่งเราได้ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างวิชั่นอะไรเนี่ยนะมันก็จะทำให้บ้านเมืองเนี่ย เร่งเข้าสู่ภาวะปกติ และก็ปรับปรุงเรื่อง ระบอบการปกครองเรื่องรัฐธรรมนูญให้มันเป็นประชาธิปไตย โรงงานมันจะได้ไม่หนี เราจะได้ค้าขายกับต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองเขาจะได้ไม่ตัด GSP ไปคุยกัน เรื่องสิทธิทางภาษี เมื่อเห็นเราเป็นประชาธิปไตยเขาก็คุยกับเรา เขาก็เปิดโอกาสเพราะเราเป็นประเทศด้อยพัฒนา ผมไม่เรียกประเทศกำลังพัฒนา มันถอยลงมาเป็นด้อยพัฒนา กำลังพัฒนาคือสปป.ลาวกัมพูชาเวียดนามนั่นกำลังพัฒนา ญี่ปุ่นพัฒนาแล้ว ญี่ปุ่นพัฒนาแล้ว ประเทศพัฒนาแล้วสิงคโปร์ประเทศพัฒนาแล้ว ฉะนั้นถึงกราบเรียนท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ว่า รัฐบาล อยู่ในจังหวะที่มองให้ดี และปลายปีนี้จะมีการประชุมเอเปกด้วย ฉะนั้นการเมืองมันก็คลุกฝุ่นอยู่อย่างเงี้ยมันไม่รู้จะออกยังไง นะคุณประยุทธ์ถามว่าประยุทธ์นายกรู้ไหมนายกประยุทธ์รู้ได้ทำไง นะ หรือจะเปลี่ยนนายกกันใหม่เปลี่ยนได้ไม่เป็นไร เปลี่ยนได้ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนได้ท่านก็ลาออกสิท่านรู้แล้วไปไม่ไหวก็ลาออกจะให้เขาคว่ำกลางสภามันก็เสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย นะจะถูกคว่ำกลางสภาหรือเปล่านี่คือเรื่องการเมืองครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผมไปเข้าข้างคนนู้นคนนี้คนนั้นไม่มีครับเพียงแต่เอาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาเล่าให้ฟัง มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังได้ช่วยกันคิดมาวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันจะออกอย่างนั้นมันจะออกอย่างนี้เฮ้ยที่ไอ้บุญรวีพูดนะมันไม่ถูกหรอก บางคนบอกเฮ้ยเมื่อที่มึงพูดนะรู้แล้วถูกแล้วนะแล้วใครเป็นนายทุนก็รู้กันอยู่รู้กันอยู่ รู้กันอยู่ครับว่าใครต้องการจะล้มอย่าไปคิดว่าคนแดนไกลอย่าไปคิดว่า พ่อค้าลอตเตอรี่อย่าไปคิดยังมีคนในรัฐบาลอีกที่ร่วมสนับสนุนด้วย เพราะว่าล้มเมื่อไรเขาก็ได้ประโยชน์ เขาก็ได้ประโยชน์ครับ ได้ประโยชน์คนจะเป็นนายกไม่ใช่ซีกฝ่ายค้านนะฮะแต่รัฐบาลนี้ล้มไม่ใช่ซีกฝ่ายค้านเป็นนายก ผมจะบอกให้คือซีกรัฐบาลนั่นเอง ซีกรัฐบาลนั่นเอง ไม่เชื่อคุณไปถามสิเขาเล่ากันในแซ่นมาทางภาคอีสาน เขารู้แต่เขาไม่พูดว่ามันคืออะไร ท่านคิดให้ดีมองให้ลึกๆสิครับ มองให้ลึกๆเขาพูดถึงชื่อนี้มาหลายเดือนแล้ว ว่าคนนี้มันจะเป็นนายกเป็นเจ้าของฟาร์มงูเห่า นะและคนนี้ มีสตางค์เยอะ และคนนี้คุมกระทรวงสำคัญ ก็ไม่รู้นะไปคิดกันเอาเองก็แล้วกัน นะ ไปคิดกันเอาเองก็แล้วกันเพราะงูเห่าเลี้ยวไปอยู่พรรคนี้เยอะเหลือเกินท่านผู้ชม เอาเล่าให้ฟังพอหอมปากหอมคอ นะพูดชัดๆไม่ได้ให้ท่านไปคิด ไม่ต้องไปพูดชัดแม่พูดขนาดนี้คุณไม่รู้เรื่องแล้วผมจะไปพูดอะไรโอ้ยแม่ ใบ้หวยขนาดนี้แล้ว ใช่ไหมเอาเลี้ยวมาเบต้ากลูแคนนี่ตำราเล่มนี้มันยืนยันชัดเจนเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก นะรับประทานกันใกล้หมดขวดสั่งซื้อกันตอนนี้โปรโมชั่นเหมือนเดิมซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดหลายท่านบ่นผ่านรายการผมคอมเมนต์ไม่ต้องคอมเมนต์มาครับเบอร์โทรศัพท์มีหน้าจอ2เบอร์มันโทรติดอยู่แล้วถ้าโทรศัพท์ไม่ติดแสดงเขาใช้สายอยู่หรือท่านจะ add ไลน์เข้าไปสั่งซื้อได้ นะสั่งซื้อได้เอาของดี เอาของดีมาอวดเอาของดีมาเสนอ นะไม่ใช่เป็นงานการไม่ต้องว่าเอ้ยมาช่วยบุญรวีไม่หรอกครับผมเอาของดีมาแลก เอาของดีมาแลกเพราะคนระดับปลัดกระทรวง ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์บรคามินบอกว่าดีที่สุดในโลก นะสร้างภูมิต้านทาน ทางธรรมชาติ ภูมิต้านทานมันเกิดธรรมชาติเนี่ยมันอยู่ได้ถึง20 เดือน นี่ตามตำรา แต่ถ้าภูมิธรรมชาติถ้าภูมิที่เกิดจากการฉีดวัคซีนเนี่ยจากเคมีแป๊บเดียว 2-3 เดือนมันหมดก็ต้องไปเข็ม3เข็ม4เข็ม5แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ได้20 เดือนเราทานทุกวัน ญาติพี่น้องเราปู่ย่าตายายลูกหลานเราที่อยู่ในบ้าน นอกจากนั้น มันยังสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดฆ่าทิ้งหมดท่านผู้ชม นะ มันสร้าง macrophage หรือ microfat เนี่ยนะครับ ในร่างกายเราอะไรที่แปลกปลอมเข้ามาเชื้อราไวรัสปรสิตมันฆ่าทิ้งหมดนี่คือคุณสมบัติ นี่คือคุณสมบัติของเบต้ากลูแคน นะ และ ของบุญรวีหน้าจอนี่ ยี่ห้อเบต้าวันครับไม่มีวางขายท้องตลาดไม่ต้องไปหาที่ไหน นะ สูตรเข้มข้น นะสั่งจากสหรัฐอเมริกาตัวยามาบรรจุในนี้ราคาไม่แพงแต่ถ้าหิ้วเข้ามาเจอขวดละ 4,000 60 เม็ด ชนิดเดียวกัน นะตัวสารเดียวกัน มันทำให้ประหยัดราคาเพราะมาบรรจุที่โรงงานในประเทศไทยที่ได้ระดับ GMP มาตรฐาน GMP ครับท่านผู้ชม สั่งซื้อได้โดยตรงนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ที่จอผมนะครับเอาละลาไปก่อนวันนี้พรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ